จารย์วีคะการมี connection มันดียังไงบ้างคะ
ASK VEE.
คือผมว่าหลายๆคนน่ะไปมุ่งตรงกับการที่ว่าอยากรู้จักใครสักคนหนึ่ง เพื่ออำนวยความสะดวกสบายไปซะทุกเรื่อง ผมคิดว่าการเริ่มต้นแบบนี้ไม่ถูก เราต้องเล่าก่อนสมมุติง่ายๆเลยว่าเราต้องไปขออนุญาตอะไรบางอย่าง หรือไปกระทำการอะไรบางอย่างอย่างเงี้ย จริงๆแล้วต่อให้เราไม่รู้จักเลย สิ่งที่ถูกต้องของหน่วยงานเหล่านั้นด้วยหน้าที่เขา ถ้าเป็นหน้าที่ที่เขาต้องให้ข้อมูลเราจริงๆเราควรได้ แต่ทีนี้บางคนไปคิดว่ามันอาจจะต้องใช้เวลา ใช้พลังงานสูงหรือแม้แต่หน่วยงานเหล่านั้นอันนี้ผมไม่ได้พูดนะว่าเป็นราชการหรือเอกชนนะ ไม่ได้ให้ข้อมูลตามหน้าที่ของเขา เมื่อเกิดการที่บางคนอยากจะหาทางลัด เราจะไม่มุ่งเน้นประเด็นตรงนั้นในคำพูดตรงนี้ประโยคตรงนี้รายละเอียดตรงนี้ผมมองว่าจริงๆจุดเริ่มต้นก็คือถ้าสำหรับ ไทยๆผมใช้คำว่าทำด้วยกับไทยๆทุกคนคงคาดหวังว่าการที่มี คนรู้จักเยอะไปรู้จักคนเยอะๆ เพื่ออยากได้ข้อมูล ถามไถ่ข้อมูลหรือแม้แต่ตัวเองก็ต้องเป็นผู้ให้ข้อมูลได้เหมือนกัน ในเรื่องที่สมควรนะอย่างน้อยต้องถูกกฎหมายแล้วก็ถูกจริยธรรมแหละ นะครับต่อมาเป็นการขอความช่วยเหลือหรือให้ความช่วยเหลือ คนรอบตัวขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์และระดับความสำคัญ ในการให้ข้อมูลเหล่านั้นไป ก็เกี่ยวใช่ไหมครับ อาทิเช่นสมมุติผมไปถามว่าเฮ้ยช่วยแนะนำหน่อยว่าสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ต้องทำอย่างไร สมมุติคุณบอกว่าคุณจะไปขออย.คุณไปถามคนที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานการผลิตเลยหรือ อาหารและยาเลยหรือกระทรวงใดๆที่เกี่ยวข้อง คุณอาจจะขอแค่ขอคำถามว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างไรล่ะขั้นตอนเป็นอย่างไรล่ะแนะนำอะไรได้ไหมหรือควรต้องไปที่ไหนสาขาใด ควรไปกี่โมงบางอย่างมันก็แค่รู้เวลาก็ได้เปรียบกว่า คนอื่นแล้วอย่างเช่นบางทีไปขอใบขับขี่ บางคนไม่รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปขอที่จตุจักรก็ได้ ใช่ไหมครับหรือบางอย่างในการขอใบอนุญาตหรือขอข้อมูลหรือไปขอเอกสารต่างๆของภาครัฐ หลายๆอย่างมอบอำนาจได้อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ช่วยได้หลายอย่างนะครับต่อมาคือเรื่องของการร่วมมือกัน มันก็ แน่นอนแหละบางคนคือมี partner เพื่อร่วมมือการทำโปรเจกต์บางอย่างขึ้นมาเลยจะเจอเยอะอย่างอสังหาริมทรัพย์คือเจ้าของที่ดิน อาจจะไม่ได้สันทัดในการพัฒนาโครงการใดๆหรือไม่ได้เป็น developer ด้วยตัวเองแต่ว่าได้ที่ดินมาจากที่อื่น แต่อาทิเช่นพ่อแม่ให้มา ได้มาจากหุ้นส่วนเราร่วมกันมาไปซื้อที่ผืนนี้มาหรือเคยเก็บหอมรอมริบซื้อไว้นานแล้วหรืออะไรใดจากที่อื่นใดๆก็ตามแต่ไม่ใช่ประสบการณ์ที่ทำ real estate มาโดยตรงก็สามารถหา partner มาทำโครงการร่วมได้ก็แล้วแต่ว่าจะตีมูลค่าเป็นสัดส่วนยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หรือแม้แต่จะแนะนำคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับคนที่รู้จัก สมมตินาย A กับนาย B รู้จักกัน อาจจะเป็นไปได้ที่นาย B แนะนำนาย C เข้ามาหรือเป็นไปได้ที่นาย A จะไปแนะนำนาย D dog เข้ามาเพื่อช่วยเหลือ A หรือ B ก็ได้ นะครับหรือแม้แต่การหยิบยืมทรัพยากรเช่นแปลตรงตัวเลยยืมตังค์ ยืมเงินทุนขอกู้เงินทุนขอยืม connection ละขอยืม ทรัพยากรอื่นๆยืมคนมาช่วยงานหน่อยขอยืมไปนั่งในออฟฟิศหน่อยขอยืม ใดๆอ่ะมันก็สามารถบางอย่างที่มันแชร์แล้วไม่ได้เกิดความ insecurity หรือบางอย่างที่แชร์แล้วไม่ได้เกิดความเสียหาย กับผู้ที่แบ่งปันไป อันเนี้ยมันก็ง่ายขึ้นกับการที่จะแชร์ตรงนั้นและอื่นๆอีกมากมาย